เบอร์กามอส
ไม่ใช่เบอร์กามอสไอ้นั่นมันน้ำยาย้อมผมเออใช้กูจังตังก็ไม่ขึ้นไอ้ยี่แสดงว่าเงินเดือนไม่ขึ้นนะมึงเนี่ยทำงานไม่ค่อยดีเข้างานสายอันนี้คนเดินเข้าคาราโอเกะสามร้อยหกสิบห้าวันแล้วใช่ไหมครับ
สามร้อยสิบแล้วอีกห้าวันเข้าร้านนวด
โอ้โหสุดยอดจริงนะครับผม สวัสดีครับผม แฟนๆรายการ Sport Exit ออกไปดูกีฬาครับวันนี้นะฮะเป็นกิจกรรมพิเศษของเรานะครับโดยวันนี้เป็นช่วงในเหตุการณ์ของโควิด สิบเก้า เนาะเราต้องแบบว่ามีการใส่ face shield กันนี่เป็นสีสันในการใส่หน้ากาก face shield มันจะมีสติ๊กเกอร์แปะนู่นนี่นั่นกันดูซิคนนี้เขียนอะไรเนี่ยใช้กูจังตังก็ไม่ขึ้นไอ้ยี่แสดงว่าเงินเดือนไม่ขึ้นนะมึงเนี่ยทำงานไม่ค่อยดีเข้างานสายอันนี้คนหนึ่งนี่ก็สายเที่ยวนิดนึงนะฮะ อะไรเนี่ยสามหกห้า สามหกห้านี่คือทำงานสามร้อยหกสิบห้าวันมาครับหรือ
อ๋อน่าเป็นร้านคาราโอเกะ
คาราโอเกะนะครับผมอ๋อเข้าคาราโอเกะสามร้อยหกสิบห้าวันแล้วใช่ไหมครับ
สามร้อยสิบแล้วอีกห้าวันเข้าร้านนวด
โอ้โหสุดยอดจริงนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าในฐานะที่คนสองคนนี้นะฮะมาจากตัวแทนของทีมดังในเกาะอังกฤษนะฮะไม่ว่าจะเป็นแมนยูคือน้องอ้นก็เป็นแอดมินของเราด้วยนะแล้วก็ คุณมนนะครับผมมาจากทางบ้านเป็นแขกรับเชิญของเรานะฮะเรามีคำถามนะเราจะมา battle กันเลยดีกว่านะครับคำถามในเมื่อแต่ละคนเชียร์ทีมที่ตัวเองรักแล้วคุณต้องรู้ประวัติรู้ที่มาของสโมสรตัวเองคนแรกของเรานะครับอ้าวเริ่มจากทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยดีกว่านะฮะคำถามคำถามแรก คือเปเรล่าอันเดรเปเรล่าใส่เสื้อเบอร์อะไร
เบอร์ สิบห้ามั้งครับ
เบอร์สิบห้าถูกต้องครับผมอ่าโอเคครับแหมถือว่าเป็นคนที่มีความรู้จริงเริ่มมาจากคุณตีต่อนะครับคุณตีครับสำหรับในฐานะที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับ
น่า
ก่อนที่เจอราร์ดจะใส่เบอร์แปดเขาเคยใส่เสื้อเบอร์อะไร อ่า
สิบแปด
เบอร์สิบแปดยังไม่ใช่ใกล้เคียงใกล้เคียงนิดเดียวนิดเดียวเบอร์อะไรครับแฟนๆว่าไงครับเบอร์อะไร
เบอร์กามอส
ไม่ใช่เบอร์กามอสไอ้นั่นมันน้ำยาย้อมผมเออโอเคเฉลยเลยเบอร์ยี่สิบแปดและเบอร์สิบเจ็ด แม่ตัดมาเลยหายไปหนึ่งคะแนน
เดียวนิดเดียว
โอเคครับคนต่อไป น้องอ้นนะครับผมจะถามว่า ปัจจุบันแมนยูได้แชมป์ PremiereLeague กี่สมัย
อ้าวแชมป์แมนยูก็ต้อง สิบสามสิฮะ
อ่าสิบสามถูกต้องนะครับอ่าโอเคคุณมนต์เหยียบมานิดนึงนะฮะตอนนี้นะฮะไม่ต้องกลัวผมฉีดยาแล้วผมไม่เป็นโควิดนะฮะอ่าต่อไปครับคุณมนต์ครับผมเฟอร์นันโดตอเรสย้ายเข้ามาลิเวอร์พูลย้ายมาจากทีมอะไรและเขาย้ายออกไปอยู่ทีมอะไรครับผม
ย้ายมาจากแอตเลติโกมาดริด
โอ้โหถูกต้องแล้วอะไรอีกอะ
แล้วก็ ย้ายไปอยู่เชลซี
ย้ายอยู่เชลซีแม่ถูกต้องแล้วหนึ่งคะแนนนะครับผม ตอนนี้สองประตูต่อหนึ่งแล้วนะครับเราจะคำถามให้ครบนะครับห้าต่อสามนะเราก็จะได้ผู้ชนะเป็นทันทีอันนี้เป็นศึกแดงเดือดน้องอ้นครับจะถามว่าเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันสวมเสื้อเบอร์อะไรครับผม
เบอร์อะไร
เบอร์อะไรครับผม
เบอร์ L
เอาอะไรเบอร์ L เบอร์ L บ้าอะไรครับผมแหมเอาเบอร์อะไรเบอร์อะไร
เบอร์หนึ่งหรือเปล่า
เบอร์หนึ่งนะครับโอเคครับอเล็กเฟอร์กูสันบัต
เบอร์ตอง เบอร์ตอง เบอร์ตอง
อเล็กเฟอร์กูสันเขาไม่ได้เป็นนักฟุตบอลนะครับเขาไม่มีเบอร์อ่าโอเคอ่าผ่านไปเลยครับผิดไปแล้ว เอามาเป็นโอกาสที่อาจารย์มนจะตีเสมอได้นะครับผม คำถามต่อไปนักเตะลิเวอร์พูลที่เคยได้บัลลงดอร์ คือใคร
ไมเคิลโอเว่น
ถูกต้องนะครับผมตีเสมอเป็นสองประตูต่อสองแล้วนะครับผมอ่าต่อไปต่อไปน้องอ้นน้องอ้นอันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะฮะริโอเฟอร์ดินานด์ย้ายมาจากทีมอะไร
เฟอร์ดินานด์มาจากลีดส์ยูไนเต็ดครับผม
ลีดส์ยูไนเต็ดถูกต้องนะครับผมอ่านำไปแล้วนะสามประตูต่อสอง ตอนนี้คุณมนต้องตีตื้นขึ้นมานะฮะโอเค
ตั้งใจแล้ว
ต่อไปแอนดี้แคโรเคยย้ายมาลิเวอร์พูลเนี่ยด้วยค่าตัวเท่าไหร่ครับ
แอนดี้แคโรนี่คนดึงมารู้สึกจะเป็นเคนนี่เดลกลิช
นะ
ตอนที่กลับเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลรอบสอง
รอบสอง
แล้วก็ค่าตัวนี่สูงมาก
สูงมากใช่ไหม
สูงมากครับ
อ่า
ก็ เล่นได้เหี้ยมากเลยครับ
โอ้เยี่ยมมากด้วยทำไมครับ
ก็เลยก็เลยจำได้แม่นเลยครับว่าค่าตัวเท่าไหร่
จำได้แม่นเลย อ่า
สามสิบห้าล้านปอนด์
สามสิบห้าล้านปอนด์ถูกต้องนะครับโอ้โหสุดยอดมาก คือพูดถึงแอนดี้แคโรผมนึกถึงอะไรไหม
ฮะ
ที่บอกเล่นได้เหี้ยมากเหมือนรอยแคโรเลย รอยแคโรผู้รักษาประตูแมนยูเนี่ยอันนั้นก็เหี้ยเหี้ยพอกันนะครับผมอ่าทีนี้เอามาคนต่อไปน้องอ้นน้องอ้นนะฮะคำถามนี้จงบอกชื่อนักเตะแมนยูที่สวมเสื้อเบอร์เก้าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอ่า
ปัจจุบัน
เอาเดอดีตมึงจำมึงเกิดทันยุคใครบ้างที่มันใส่เบอร์เก้าเนี่ยของแมนยูเนี่ยเออ
สักสามสี่คนนะ
อ่าสามสี่คนว่ามา
อ่า เอาปัจจุบันเลย
ข้างหลังนี่นะ
อ่า
มาเซียล อ่า
อ่าอองโตนี่มาซิยาลถูกต้องใครอีก
คนนี้อีกคนหนึ่งที่ชอบอ่าเบอร์บาตอฟเบอร์เก้า
ใครครับ ดิมิท่าเบอร์บาตอฟ
น่า
นะครับผมอ่าเบอร์เก้าใช่แล้วไงต่อ
แอนดี้โค
แอนดี้โคถูกต้องเลยเบอร์เก้านะฮะอ่าใครอีกสักคนหนึ่ง
ไอ้สักคนก็
อ่า
อิบราฮิโมวิช
สลาตันอิบราฮิโมวิชโอเคถูกต้องครับผมสี่คนสุดยอดมากตอนนี้นำไปแล้วสี่ประตูต่อสามอ้าวคุณมนคุณมน
อ่า
คาราโอเกะเปิดเมื่อไหร่
ไม่ใช่เออคาราโอเกะเดี๋ยวเร็วๆนี้เร็วๆนี้นะครับอ่ะระหว่างสโมสรลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันมันมีสถานที่แห่งหนึ่งมันกั้นอยู่ตรงกลางระหว่างสถานที่ของสโมสรนี้
ไม่ใช่ อืม
คืออะไร
สวนสาธารณะนะครับ
สวนสาธารณะเหรอ
เอ๊ะสวนสวนลุมหรือเปล่า
ไม่ใช่สวนลุมมันจะมีคนตอนกลางคืนจะมีคนยืนนะอ่าเที่ยวไหมเที่ยวไหมชวนไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คนที่แล้ว
อ๋อ ขอตอบว่าเป็นสแตนลีย์พาร์ค
สแตนลีย์พาร์คสแตนลีย์พาร์คนี่คือมันเป็นสวนสาธารณะใช่ไหมอ๋อ
แต่ไม่เคยไปนะฮะ
ไม่เคยไปนะ
ไม่เคยไปครับแต่ว่า
อ่าไอ้แถวนั้นมีแบบเหมือนพวกคนที่ยืนชวนเที่ยวไหมแถวนั้นสแตนลีย์พาร์ค
ผมไม่มี
ไม่มีเนาะโอเคอ้าว
ทะเลเต
สรุป สแตนลีย์พาร์คเป็นสวนสาธารณะที่อยู่ระหว่างลิเวอร์พูลและเอเวอร์ตันถูกต้องนะครับผมตอนนี้สี่ประตูต่อสี่แล้วอ่าคำถามตัดสินเลยคำถามตัดสิน น้องอ้นคำถามนี้ ในศึกแดงเดือดเนี่ยที่ทำให้มูรินโญ่เนี่ยโดนไล่ออกจากการเป็นกุนซือของแมนยูในนัดนั้นเนี่ย มีผลสกอร์ระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูลเท่าไหร่อ่า
แมนยูลิเวอร์พูลวันนั้นโดนไล่ออก
แมตช์นั้นเลย มูรินโญ่โดนไล่ออกโดนเด้งออกจากการคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนับหนึ่งให้เวลาห้าวิ นับสองครับผม
สองหนึ่ง
สองหนึ่งชัวร์นะเป็นคำตอบสุดท้ายนะ
คำตอบสุดท้ายครับ
อ่าโอเคเป็นคำตอบที่ผิดครับอ่าเพราะฉะนั้นในแมตช์นั้นเนี่ยเป็นแมตช์ที่ลิเวอร์พูลชนะแมนยูสามประตูต่อหนึ่ง ซึ่งเป็นแมตช์ที่อัปยศมากและทำให้โจเซ่มูรินโญ่นั้นโดนเด้งออกจากสโมสรไป
สองหนึ่งเลย
นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดแล้วตอนนี้โอกาสอยู่ที่จานมนนะครับ ศึกนี้ยิ่งใหญ่ยิ่งนะครับคุณมนนะครับต้องตอบคำถามข้อนี้ให้ได้เพื่อที่จะแย่งชิงตำแหน่งแชมป์ในครั้งนี้ คำนี้เลยคำถามนี้เลยระบบ rotation เป็นแผนการเล่นของผู้จัดการทีมชื่ออะไรอ่าระบบ rotation ในยุคหนึ่งที่ลิเวอร์พูลมีการใช้ rotation เข้ามาในการปรับนักเตะแล้วเป็นผลงานที่เหี้ยเหี้ยเหมือนกันนะครับผม อ่า
อืมถ้าว่าผลงานเฮียนี่มันหลายคนนะครับใช่ครับ
มันเหี้ยมาตลอดใช่ไหม โอ้โหตายแล้ว เดี๋ยวทัวร์ลงเดี๋ยวทัวร์ลง
โอ้ไม่ผม
เออ
ผมผมแฟนแฟนผมนะครับสำคัญฮะสำคัญ
เออแฟน อ่ะยังไงครับผมคนไหนคนไหน
ว่าน่าจะเป็นราฟาเอลเบนิเตส
ราฟาเอลเบนิเตสใช่ไหมโอ้โหอ่ะข้อนี้เฉลยเลยราฟาเอลเบนิเตสเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับราฟาเอลเบนิเตสนะครับคือคนที่สร้างระบบ
ต้องครับ ถูกทุกข้อเลย
rotation ให้กับทีมลิเวอร์พูลและทำให้สร้างความอัปยศในยุคนั้นแต่เฮ้ยแต่เบนิเตสรู้สึกว่าทำให้ทีมลิเวอร์พูลนั้นก็ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือเปล่า
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมในแมตช์ที่เจอกับเอซีมิลาน
หนึ่งสมัย ใช่แล้วก็รองแชมป์หนึ่งสมัยก็แพ้เอซีมิลานเหมือนกัน
อ่า อ่าใช่ถูกต้องแต่อย่างน้อยเขาก็มีผลงานที่ดีแต่อาจจะไม่ถึงระดับแชมป์ของ PremiereLeague โอเค
อ่ายังมียังมีแชมป์ติดมือมาบ้าง
มีบ้างติดไม้ติดมือมาบ้างเนาะอ่ะยังไงแล้วตอนนี้ผู้ชนะของเราก็คือคุณมนจากทีมลิเวอร์พูลนะครับผมขอเสียงปรบมือเด็กหงส์หน่อยเลย โอเคโอเคครับในเมื่อน้องอ้นเป็นผู้แพ้นะครับผม
จะมอบรองเท้าให้
อ่าก็ยังไงก็ตามนะในฐานะที่เป็นแฟนเด็กผีก็
ยังไงดี
อยากจะฝากอะไรไหมในฐานะที่มึงเป็นผู้แพ้เนี่ยฤดูกาลหน้ามึงจะแก้ตัวยังไงมึงบอกกับสื่อให้เขาทราบหน่อยดิ เออ
อ่าช่วงนี้เด็กผีเราก็ต้อง คงต้องเจียมเนื้อเจียมตัวครับ
อ่าเตรียมเนื้อเตรียมตัวอย่าพูดเยอะนะ
อ่า ก็ แสดงความยินดีกับทางบิ๊กแชมป์ของเราไป
ถูกต้องนะครับ
แล้วก็ฤดูกาลหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่
อ่าว่ากันใหม่
เหมือน <laughs> ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะกลับมาฟื้นฟูอีกเมื่อไหร่แต่ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งแมนยูนะและลิเวอร์พูลคือการได้แชมป์อ่ะมันง่ายเว้ยแต่การรักษาแชมป์โคตรยาก เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้นะทั้งเด็กหงส์และเด็กผีนะครับผมในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนเป็นส่วนกลางเนาะระหว่างทั้งสองทีมก็อยากให้ทุกคนสามัคคีกันนะและ
จะฝากขายรองเท้าไหม
และเราจะฝ่าช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะครับต้องขอบคุณ Adidas Thailand ด้วยนะครับผมสำหรับเอารองเท้านี้มาโชว์ไว้เฉย นะครับผมไม่มีอะไรหรอก
อ้าวไม่แจกเหรอโอ้
ฮะ ไม่ได้แจกกูไม่โชว์
ๆโอ้
โอ้
เออเอาไว้ให้ดูเฉยๆว่าตอนนี้ยีซี่มันมา
ฝากฝากขาย ฝากขายฝากขายฝากขาย
อ่า
ฝากขาย
นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ของเพจ Sport Exit ออกไปดูกีฬาด้วย และขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะครับ Dodo Sport Hub นะครับผม และฝากอีกเพจหนึ่งด้วยนะครับ เพจชื่อว่า
สปอร์ตกาแล็กซี่
Sport Galaxy ด้วยนะครับผม ซึ่งเป็นเพจที่เป็น partner ของเรานั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้ของเราสัตว์ที่เร็วที่สุดมากกว่าม้า นั่นก็คือลาไปก่อนนะครับผมอ่าครับสำหรับวันนี้นะครับ ไปแล้ว สวีดัสสวัสดีครับผม Sport Exit ออกไปดูกีฬา
สวัสดีครับ
แล้วเจอกัน